ขอใจกระตือรือร้นจากพระเจ้า ฉันเชื่อว่าพระเจ้าได้วางความปรารถนาที่จะทำความดีไว้ในหัวใจของมนุษย์ ความปรารถนาที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้น ฉันเชื่อจริงๆว่า นี่คือพลังที่ผลักดันเรา แม้ว่าในบางครั้งสถานการณ์ในชีวิตจะพยายามดึงเราออกจากเจตนารมณ์เช่นนั้น แล้วคุณล่ะ อะไรคือสิ่งที่ปลุกเร้าคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำให้สำเร็จผ่านชีวิตของคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระองค์ประทานพระองค์เองแก่เรา เพื่อไถ่เราให้พ้นจากการอาธรรมทุกอย่าง และเพื่อชำระเราให้บริสุทธิ์ จะได้เป็นประชากรของพระองค์ โดยเฉพาะซึ่งมีใจกระตือรือร้นที่จะทำการดี ทิตัสบทที่สองข้อสิบสี่ ใจกระตือรือร้น คือสิ่งที่ผลักดันเรา แม้ในเวลาที่ความยากลำบากมาถึง ใจกระตือรือร้น คือไฟภายในที่ผลักเราให้ก้าวไปข้างหน้า จุดเราให้เคลื่อนที่ แต่บางครั้งใจกระตือรือร้นก็อาจจางหายไปได้ และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น เรายังสามารถร้องทูลต่อพระเจ้าได้ ให้ทรงจุดไฟนั้นขึ้นใหม่ได้ และปลุกเร้าให้เกิดใจกระตือรือร้นที่งดงามยิ่งกว่าเดิมในตัวเราขึ้น อย่าปล่อยให้ตัวเองหยุด อนาคตของคุณอยู่ตรงหน้า สิ่งที่ดีที่สุดยังรออยู่ข้างหน้า คุณมีสิ่งที่งดงามมากมายที่ต้องทำ พระราชกิจที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้โดยเฉพาะสำหรับคุณ พระเจ้าทรงระลึกถึงคุณ และทรงทราบสิ่งที่พระองค์จะกระทำผ่านคุณ ขอพระเจ้าอวยพรคุณ และฟื้นฟูใจกระตือรือร้นของคุณในวันนี้ ฉันรู้ว่าพระองค์จะทรงกระทำเช่นนั้นแน่นอน หากมั่นใจว่าคุณอยากมีใจกระตือรือร้นขึ้นมาอีกครั้ง โปรดรู้ไว้ว่าพระเจ้าทรงปรารถนาให้คุณมีใจเช่นนั้น มากกว่าที่คุณปรารถนาสำหรับตัวเองเสียอีก หากคุณขอสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์จะประทานแก่คุณแน่ ดังพระวจนะที่กล่าวว่า และนี่เป็นความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์ คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงฟัง หนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสิบสี่ คุณคือการอัศจรรย์